โอ้โห ดอกไม้ฮะ ร่วงหล่นเต็มพื้นเลยฮะ สีเหลืองดังทองเลยฮะนะ ดูฮะสวยงามจริงฮะ นี่คือดอกของ ดอกฝ้ายคำนะหรือ ดอกสุพรรณิกาฮะ ไม้สวยๆที่ มีชื่อเสียงอยู่ หลายจังหวัดเลยเป็นไม้ประจำจังหวัดหลายจังหวัดเลยฮะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
โอ้โหค่ำคืนเดือนหงายฮะ มาชมดอกไม้ยามค่ำคืนกันดีกว่า ไปดูฮะ ดอกอะไรที่จะสวยงาม เห็นชัดๆยามค่ำคืน บรรยากาศยามค่ำคืนคืนนี้ มาดูดอกไม้ที่อยู่สูงๆกันบ้างนะ นี่คือดอกสุพรรณิกานะหรือว่าดอกฝ้ายคำ ก็เป็นไม้ที่มีต้นสูงได้ถึง สิบห้าเมตรนะเนี่ย นี่โอ้โหดูฮะระยิบระยับดั่งทองเลยฮะสวยงามจริงๆฮะ ดูฮะ คืนนี้ก็ค่ำคืนเดือนหงายด้วยนะ ก็เป็นไม้ประจำจังหวัดหลายๆจังหวัดเลยฮะนะ มีสุพรรณบุรีอุทัยธานี นครนายก สระบุรีและจังหวัดบุรีรัมย์ฮะเนี่ย สวยงามมากๆเลยฮะนี่ นอกจากจะอยู่บนต้นนะฮะ นี่บนพื้นโอ้โหยัง ดาดดื่น ปูเป็นพรมเลยฮะเนี่ยเนี่ย ดูฮะ สวยงามมากๆเลยฮะนั่นดูฮะ เคยชมเวลากลางวันแล้วมาดูยามค่ำคืนกันบ้าง ก็สวยงามไม่แพ้กันเลยฮะ แต่ว่ามันก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะ ระยิบระยับนะสีเหลือง ไม่ว่าจะบนพื้นหรือว่าบนยอดนะ เราลองมองจาก ด้านล่างขึ้นไปฮะเป็นไง จะเห็นอะไรกันบ้าง ดูกิ่งก้านสาขาของเขา เป็นไงฮะดอกสวยๆไหม ดูฮะเนี่ยมองจากด้านล่าง โอ้โหสวยงามฮะสวยงาม ที่เป็นตุ่มๆเล็กๆก็น่าจะเป็นดอกตูมฮะที่ยังไม่บานนะ สวยงามไม่แพ้กันเลยฮะ ก็มาชมดอกไม้ก่อนนอนกันฮะนะ จิตใจจะได้ผ่อนคลายหลับจะได้ฝันดีนะ ก็อย่าลืมฮะกดติดตามน้าเล็กนะ จะได้ชมดอกไม้ สวยๆกัน ยามค่ำคืนครับผม ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตแน Channel สวัสดีครับ